สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะพบกับคุณครูบีสอนวิทยาศาสตร์นะคะ ช่วงนี้โควิด-19 ระบาดหนักและรุนแรงกว่าทุกครั้งนะคะ เราควรพกแอลกอฮอล์เจลและสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะคะ ด้วยความห่วงใยจากครูบีค่ะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์แบ่งออกเป็น 3 ประเภทคือ 1. วิธีการทางวิทยาศาสตร์ 2. ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และ 3. จิตวิทยาศาสตร์ ซึ่งวันนี้นะคะขอนำเสนอวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะคะ 1. การสังเกต 2. การระบุปัญหา 3. การตั้งสมมติฐาน 4. การทดลอง และ 5. การสรุปข้อมูลนะคะ ครูมีภาพ 2 ภาพนะคะ มาให้นักเรียนสังเกตนะคะ ว่านักเรียนเห็นอะไรจากภาพบ้างค่ะ บางคนก็จะสังเกตเห็นเหมือนกัน หรือบางคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกัน ซึ่งในภาพจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราสามารถสังเกตเห็นนะคะ ขั้นตอนที่ 1 การสังเกตเป็นความชำนาญในการใช้ประสาทสัมผัส ได้แก่ตา หู จมูก ลิ้น และผิวกาย หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อหารายละเอียดเกี่ยวกับวัตถุนั้นๆ การตั้งปัญหาหรือระบุปัญหานะคะ จากภาพนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้าง และจะตั้งคำถามนี้ว่าอย่างไร อาจจะตั้งคำถามได้ว่าทำไมผีเสื้อถึงชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง นักเรียนคิดว่ากระบวนการหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เริ่มต้นจากสิ่งใด เก่งมากค่ะ เริ่มต้นจากการสังเกต การตั้งสมมุติฐาน ลักษณะของสมมุติฐานที่ดี 1. มีความเฉพาะเจาะจง 2. สามารถทำการทดสอบได้ 3. มีเหตุผลสนับสนุน 4. สอดคล้องกับทฤษฎีและผลงานวิจัยของผู้อื่น 5. สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของการวิจัย 6. บอกความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรอย่างชัดเจน 7. นำไปสรุปอ้างอิงเมื่อได้รับการทดสอบ 4. การทดลอง คือ การทดสอบหรือพิสูจน์สมมุติฐานว่าเป็นจริงหรือไม่ ซึ่งในการทดลองจะมีตัวแปรทั้งหมด 3 ตัวแปรด้วยกันคือ 1. ตัวแปรต้น 2. ตัวแปรตาม และ 3. ตัวแปรควบคุม และขั้นตอนสุดท้ายการสรุปข้อมูล หากได้ผลการทดลองออกมาเหมือนกันทุกครั้ง แสดงว่าสมมุติฐานนั้นถูกต้องหรือเป็นจริง วันนี้ก็ได้เรียนรู้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมด 5 ขั้นตอนไปแล้วนะคะ งั้นคุณครูขอตัวลาก่อนนะคะ พบกันในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ